สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ การเข้า Back Office แล้วไปหาภาพสื่อโปรโมทนะคะ นอกจากภาพที่เราจัดไว้ที่อัลบั้มในโน้ตกลุ่มนะคะ สามารถเข้าไปเอา Content of the Day รวมถึงภาพนะคะ ได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวลูกจันนะคะ พาพี่ๆไปดูที่ระบบหลังบ้านได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเข้าที่ระบบที่เรามาวางไว้ที่นะคะ หน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ หรือเราจะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า The Icon นะคะ และเลือก The Icon Group ได้เลยนะคะ เข้าไปที่นะคะคำว่าตัวแทนด้านล่างนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ ตรงนี้นะคะด้านล่างนะคะ มันจะมีคำว่านะคะ Content of the day นะคะ Content of the day new นะคะ เรากดเข้าไปเลยนะจ๊ะ และเราก็จะมีนะคะคอนเทนต์ในแต่ละวันเห็นไหมคะคอนเทนต์ในแต่ละวันนะคะ เราสามารถนะคะดัดแปลงคัดลอกเอาไปโพสต์นะคะสำหรับหน้า Facebook ของเราหรือเราดัดแปลงดูแบบอย่างนะคะ เพื่อเขียนคอนเทนต์ลักษณะเหมือนที่บริษัทนะคะ เขียนได้เลยนะคะ รวมไปถึงคอนเทนต์สินค้านะคะ เราสามารถคัดลอกและปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบสไตล์ของเรา หรือฝึกเขียนลักษณะสไตล์ของบริษัทได้เลย รวมไปถึงรูปภาพคอนเทนต์ในแต่ละวัน เราสามารถหยิบไปใช้นะคะ แทนนะคะ ได้เลย เราไม่ต้องหาภาพเอง ไม่ต้องคิดคอนเทนต์เอง สามารถคัดลอกไปใช้ได้เลย คอนเทนต์ในแต่ละวันจะมีการนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ และมีคอนเทนต์ให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ให้แรงบันดาลใจนะคะ คอนเทนต์ให้ความรู้ รวมไปถึงคอนเทนต์การทำบุญ การทำกุศล และคอนเทนต์ในเรื่องของสินค้าด้วยนะคะ เราเลือกคอนเทนต์ที่เราชอบไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับ Content of the Day เนาะตรงนี้ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วเราสงสัยหรือเรางงนะคะ กดไปที่ปีกนกนะคะ ตัวปีกนกนี้เราก็จะสามารถย้อนหรือกลับเข้าสู่เมนูต่างๆ ที่เราต้องการไปได้นะคะ ตรงนี้เน้นย้ำนะ Content of the Day นะคะ ที่เราจะเอาภาพคอนเทนต์สื่อต่างๆ ไปโพสต์ทำการตลาดในช่องทางต่างๆ ได้เลยจ้า